ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ไม่มีเวลาสวดมนต์ให้ตั้งจิตหลับตาว่าบทนี้หนึ่งจบ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ไม่มีเวลาสวดมนต์ ตั้งจิตหลับตาว่าบทนี้หนึ่งจบ สำหรับคนที่อยากสวดมนต์แต่อ้างว่าไม่มีเวลานั้น วันนี้ขอยกตัวอย่างของโยมอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านมีงานมาก มีเวลาพักผ่อนน้อย เพียงวันละ4 ชั่วโมง ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมา มีทั้งงานสอนหนังสือ งานวิจัย งานบ้าน ต้องดูแลทุกเรื่องสารพัด ท่านมาวัดเพื่อถวายความรู้ภาษาญี่ปุ่นให้อาตมาภาพ เสร็จแล้วจึงมีโอกาสได้สนทนาธรรม ท่านจึงจับหลักได้ จึงตั้งใจว่าต่อไปนี้จะนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน แต่มีปัญหาคือมีงานมากมีเวลาน้อย ท่านบอกว่าตื่นเช้าก่อนออกจากบ้านก็สวดบทอิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จบหนึ่งใช้เวลาราวๆ1 นาที จะสวดวันหนึ่งให้ได้100 จบ ถามว่าแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปสวด ตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมง ท่านบอกว่าที่บ้านมีรถหนึ่งคัน เช้าก็ให้พ่อบ้านขับรถไปส่งตัวเองขึ้นรถเมล์เพื่อไปมหาวิทยาลัย เวลาเดินไปก็สวดในใจไป พอขึ้นรถเมล์ก็ยืนสวดมนต์ในใจไปเรื่อยๆ ตรงจุดไหนที่เรายืนอยู่คนเดียว ก็เปล่งเสียงสวดมนต์แบบเบาๆ แต่ถ้าจุดไหนมีคนอยู่มาก เราก็สวดในใจ คนอื่นจะไม่แปลกใจ แทนที่จะปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่าน เรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าได้ผลเกินคาด ลองคิดดูสิว่า ในแต่ละวัน ในขณะที่เรากำลังเดินไปนั้น บางทีก็ใจลอย คิดนั่นคิดนี่ บางทีกำลังขับรถอยู่ ใจก็ลอยบ้าง เขาไม่ให้โทรศัพท์ขณะขับรถ ก็ใช้บลูทูธคุยไร้สาระเรื่อยเปื่อยบ้าง ซึ่งจะพบว่าเวลาไร้สาระของเราในแต่ละวันนั้นมีมาก ซึ่งเมื่อมาทบทวนดูให้ดี เวลาเหล่านี้ที่เรายืน เดิน นั่ง นอน หรือแม้กระทั่งตอนเข้าห้องน้ำ เราก็สามารถสวดมนต์ไปได้ด้วยทุกเวลา แทนที่จะปล่อยใจไปคิดเรื่องอื่น การระลึกถึงพระรัตนตรัย คือการแสดงความเคารพ เราจะนึกสวดมนต์ไปในใจ ขณะอาบน้ำอยู่ก็ได้ ไม่ว่าจะล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำ จะทำอะไรอยู่ก็สวดมนต์ไปด้วยได้ทั้งนั้น หรือจะกินข้าวแล้วนึกถึงพระรัตนตรัยก็ย่อมได้ โดยให้นึกว่าเรี่ยวแรงที่กำลังเกิดขึ้นจากอาหารมื้อนี้ เราจะใช้ในการทำความดี โดยระลึกถึงพระรัตนตรัย ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้เป็นการรับประทานอาหารอย่างถูกหลักถูกวิธี อานิสงส์ผลดีเกิดตลอดเวลา เราจะไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีเวลาสวดมนต์หรือไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมอีกต่อไป เพราะสามารถทำได้ทุกอิริยาบถจนถึงตอนนอน โดยก่อนนอนก็ให้เราสวดมนต์หลับไปในอุทะเลบุญ นิ่งแล้วก็หลับไปในสมาธิ เมื่อตื่นเช้ามาก่อนอื่นก็ให้เรานึกถึงพระรัตนตรัย นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็สวดมนต์บทสั้นๆก่อนในใจว่า อิติปิโสภควาก็ได้ อะระหังสัมมาก็ได้ หรือนะโมตัสสะก็ได้ จากนั้นจึงค่อยลุกจากที่นอน หากสถานที่เอื้ออำนวยให้เราสวดมนต์แบบเปล่งเสียงได้ ย่อมจะส่งผลดีต่อตัวเราเอง ลองเปรียบเทียบกับในทางไม่ดี การที่เราจะคิดด่าว่าเขา กับการที่เราด่าว่าเขาออกไปแล้ว เมื่อเปล่งเสียงพูดออกไปแล้ว ย่อมส่งผลมากกว่า เพราะเขาได้ยินว่าเราด่าเขา ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นจากใจก่อนก็จริง แต่พออยู่ในใจมันแรงแค่ระดับหนึ่ง พอเปล่งวาจาออกไปแล้ว มันก็จะแรงเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง ส่งผลทางลบมากขึ้นไปอีก ยิ่งถ้าลงมือทำ มันก็หนักขึ้นไปอีก เช่น คิดจะทำร้ายเขา ก็ส่งผลลัพธ์ให้ใจไม่ดี พอฉันพูดว่า ฉันจะเล่นงานแก ผลก็หนักมากขึ้น แต่พอลงมือทำร้ายเขา ผลที่เกิดขึ้นก็รุนแรงที่สุด ในทางบวกก็เช่นเดียวกัน อย่างการสวดมนต์ เราจะสวดมนต์ในใจ เพราะสถานที่ไม่เอื้ออำนวยก็ได้ อย่างไรทำก็ดีกว่าไม่ทำ แต่ถ้าสถานที่เอื้ออำนวย ก็ให้สวดมนต์ออกเสียงจะดีกว่า เราไม่จำเป็นต้องตะเบงเสียงดัง ให้สวดปกติ สบายๆ แล้วใจก็จะสงบนิ่ง อาตมาภาพมีประสบการณ์สมัยที่เรียนอยู่คณะแพทย์ โดยปกติตัวเองจะเป็นคนไม่ค่อยโกรธใครง่ายๆ คือค่อนข้างมีอารมณ์ดีพอสมควร เพราะเข้าวัดตั้งแต่เรียนอยู่มัธยมปลาย แต่มีอยู่คราวหนึ่งที่เพื่อนทำไม่เข้าท่า เขาไม่รักษาคำพูด ทำให้เกิดความเสียหายมาก อาตมาภาพรู้สึกโกรธ แต่ไม่พูด โกรธแล้วนิ่ง คิดว่าไม่พูดจะดีกว่า เพราะต่อว่าไปก็ไม่มีประโยชน์ เขารู้อยู่แล้วว่าเราไม่พอใจเขาเรื่องอะไร อาตมาภาพจึงกลับไปที่หอพักคณะแพทย์ ซึ่งตอนนั้นนักศึกษาแพทย์ตั้งแต่ชั้นปีที่ 4 ขึ้นไป ทั้งหมดจะต้องอยู่หอพัก เพราะต้องดูคนไข้ และอยู่เวรกลางคืนบ่อยๆ เมื่อกลับถึงหอพัก ปิดประตูห้องเสร็จแล้ว ก็สวดมนต์ออกเสียง ทำวัตรเช้าเลย โยโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ประมาณ 15 นาที พอสวดเสร็จก็เช็คใจตัวเอง ความโกรธของเรามันหายไปประมาณ 70-80% แต่มันยังเหลืออีก 20-30% เพราะฉะนั้นจึงเริ่มสวดใหม่อีกหนึ่งรอบ เบ็ดเสร็จ2รอบ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง แล้วกลับมาเช็คใจตัวเองดูอีกครั้ง อ๋อ มันสบายใจขึ้น ความโกรธหายไปประมาณ 95% เหลืออีกเพียงนิดหน่อยเท่านั้น พอสวดมนต์เสร็จ เปิดประตูห้อง มาเจอเพื่อนคนที่ก่อเรื่อง ยืนอยู่หน้าห้อง ซึ่งเขามายืนรอตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อาจมาทันฟังสวดมนต์จนจบไปรอบหนึ่งแล้วก็ได้ แล้วเขาก็มาขอโทษ และแสดงการขอโทษด้วยการชวนไปเลี้ยงข้าว ซึ่งตอนนั้นเรายิ้มออกแล้ว เพราะความโกรธมันหายไปถึง 95% แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ครอบครัวใดอยากให้บ้านร่มเย็น รู้สึกอบอุ่น แม่บ้านอยากให้พ่อบ้านกลับบ้านตรงเวลา และครอบครัวสงบร่มเย็น ก็ให้สมาชิกในครอบครัวลองสวดมนต์ร่วมกัน ขอยกตัวอย่างอีกเรื่องราว คือมีแม่บ้าน รู้สึกว่าพ่อบ้านเลิกงานแล้วไม่ค่อยกลับบ้าน จึงเกิดปัญหาในครอบครัว มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้ง แม่บ้านไม่รู้จะทำอย่างไร จึงตัดสินใจเข้าไปกราบพระอาจารย์ เพื่อขอคาถา พระอาจารย์จึงให้พระเครื่องมาองค์หนึ่ง ไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วบอกกับแม่บ้านว่า พอพ่อบ้านกลับมาถึงบ้าน ให้นำพระเครื่องนี้ใส่ปากอม จะเกิดเมตตามหานิยม แม่บ้านก็ทำตาม เพราะอยากพ้นจากปัญหานี้เสียที วันต่อมาแม่บ้านก็ทำงานเป็นปกติ ถึงเวลาพ่อบ้านกลับจากทำงาน พอพ่อบ้านเปิดประตูรั้วปุ๊บ แม่บ้านก็นึกถึงคำของพระอาจารย์ หยิบพระเครื่องใส่ปากอมทันที ปรากฏว่าเวลาอมพระอยู่ในปากมันพูดไม่ถนัด โดยปกติแม่บ้านจะชอบบ่น พูดจุกจิก จนพ่อบ้านเกิดความรำคาญ จึงไม่อยากกลับบ้าน พานให้ทะเลาะกันเป็นเรื่องราวใหญ่โต พอแม่บ้านหยิบพระใส่ปากจึงบ่นไม่ถนัด ทำให้เลิกบ่นไปโดยปริยาย พอเลิกบ่นพ่อบ้านก็รู้สึกสบายใจ บรรยากาศในบ้านก็เริ่มดีขึ้น ครอบครัวก็กลับมาสามัคคีกันดังเดิม นี่คือผลดีของการหยุดพูดในทางไม่ดีเท่านั้น แต่ถ้าเมื่อใดที่ครอบครัวรวมพลังกันสวดมนต์ทำความดีทั้งพ่อแม่ลูก ผลคือบ้านมีบรรยากาศอบอุ่น สงบร่มเย็น ส่งผลทั่วบ้าน ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตก็จะออกมาดี ถ้าปลูกดอกไม้ก็จะสวยงามเป็นพิเศษ แล้วทำท่าจะบานได้หลายวันกว่าปกติ เป็นผลจากเสียงสวดมนต์ของทุกคนในบ้านร่วมกันนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นสวดมนต์ ถ้าเป็นเด็กก็ให้เริ่มจากบทสวดอรหังสัมมาสัมพุทโธ ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ที่ทุกคนสวดกันได้อยู่แล้ว เพราะต้องสวดที่หน้าเสาธงก่อนเข้าเรียนทุกเช้า แล้วสวดต่อด้วยนะโมตัสสะ ถ้าขึ้นชั้นประถมศึกษาตอนปลาย อายุประมาณ 11-12 ขวบ ก็ให้สวดบทอิติปิโสภควา ใช้เวลาเพียง 2-3 นาทีก็จบบท ถ้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาแล้วก็ให้สวดมนต์ทำวัดเช้า วัดเย็นให้ได้ ยิ่งใครเคยบวชเรียนสามเณรภาคฤดูร้อน ก็ให้พยายามสวดจนคุ้นเคย เหมือนกับการท่องสูตรคูณ ท่องบ่อยๆ เราก็จะชินไปเอง พอชินแล้ว เราก็จะซึมเข้าไปในตัว อีกหน่อยเราก็จะสวดมนต์ได้แบบสบายๆ ถ้าสวดทุกวันไม่เกิน1 เดือนก็สามารถสวดได้คล่องค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ